กระทรวงมหาดไทย เปิดตัวแพลตฟอร์ม ThaiD ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน แพลตฟอร์ม ThaiD คืออะไร
แพลตฟอร์ม ไอ ดี ครับเป็นแอปพลิเคชันที่ของกรมการปกครองครับเป็นคน มาให้ประชาชนโหลดใช้ในการบริการสำหรับใช้หน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนนะครับสำหรับประชาชนที่ต้องการใช้สำหรับยืนยันตัวบุคคลนะครับสามารถโหลดได้ที่ Play Store หรือสามารถ มายืนยันด้วยนะครับมีวิธีสองขั้นตอนครับสามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองที่บ้านก็ได้นะครับ
ช่องทางในการลงทะเบียนระบบ ThaiD มีกี่ช่องทาง
ทั้งหมดลงทะเบียนนะครับสามารถลงได้สองช่องทางสำหรับประชาชนที่ใช้ iPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดที่ได้ App Store นะครับของ Apple Store นะครับส่วนของที่ใช้ Android ครับสามารถโหลดที่ Play Store ได้นะครับลงทะเบียนนะครับก็คือให้ใส่เลขสิบสามหลักก่อนนะครับเสร็จปุ๊บยืนยันให้มีการถ่ายหน้าบัตรและหลังบัตรนะครับเสร็จปุ๊บโปรแกรมจะต่อให้ สแกนใบหน้าอีกทีนะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสผ่านทั้งหมดแปดหลักนะครับ ให้รหัสอย่าเรียงกันหรือซ้ำกันสี่หลักนะครับเพราะว่าป้องกันในการเข้ารหัสได้ง่ายครับ สำหรับคนที่ไม่สามารถลงทะเบียนแอปได้ตัวเองนะครับสามารถมายืนยันกับเจ้าที่ได้โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับมายื่นให้เจ้าที่เจ้าที่จะทำลงทะเบียนให้โดยการสแกนนิ้วนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับเสร็จแล้วก็เจ้าที่ จะทำระบบให้สามารถใช้ได้ขั้นตอนแรกที่จะมาก่อนคือให้เตรียมคือเตรียมลงแอปมา ThaiD ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนมายืนยันนะครับแล้วสแกนนิ้วผ่านปุ๊บระบบจะทำตามขั้นตอนให้ในการสแกน แอปให้เรียบร้อยครับตามขั้นตอนจบ มันจะง่ายครับ สามารถติดต่อเจ้าที่ที่สำนักงานทะเบียนอำเภอถ้าอยู่กรุงเทพเป็นสำนักงานเขตนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เป็นอำเภอทุกอำเภอแล้วก็เทศบาลเมืองที่มีสำนักงานทะเบียนที่ทำเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนครับ
ประโยชน์ที่ใช้กับระบบ ThaiD มีอะไรบ้าง
ระบบ ThaiD นี่ ก็จะใช้ยืนยันตัวตนนะครับในการขอรับบริการจากภาครัฐนะครับหรือไปติดต่อที่เอกชนนะครับปกติ การไปติดต่องานเนี่ยเราก็ต้องแสดงตัวตนนะครับโดยยื่นบัตรนะครับ เราถ้าเราโหลด แอปพลิเคชันนี้มาแล้วเราสามารถแสดงบัตรประชาชนของเราในในรูปแบบดิจิทัลได้นะครับโดยไม่ต้องพกบัตรก็ได้ครับขณะนี้เราก็มีให้บริการในเรื่องของการ ตรวจสอบข้อมูล นะครับแล้วก็มีการแจ้งย้ายปลายทางนะครับ คือในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ภาครัฐก็จะมี การให้บริการ ผ่านทางระบบดิจิตอลมากขึ้นนะในหลายหลายรูปแบบนะครับ ในการ ในการติดต่อราชการทางระบบดิจิตอลนั้นก็ต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดว่าเราได้ยื่นคำร้องหรือไม่นะครับเราก็ต้องมีระบบดิจิตอลนะฮะที่ใช้พิสูจน์ยืนยันตัวยืนยันตัวตนของเราเองนะครับก็ผ่านทางระบบดิจิตอลเราจะได้ ติดต่อราชการในเรื่องนั้นๆได้นะครับ
ระบบ ThaiD นะคะ คุณสามารถใช้บริการได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็เข้าถึงบริการของภาครัฐค่ะ